เรื่องของ Pictorial Drawing ก็คือการเขียนภาพสามมิติ นะครับ Pictorial Drawing การเขียนภาพสามมิติที่เราใช้กันนิยมใช้กันบ่อยๆนะครับ จะมีภาพสามมิติที่เป็น Isometric กับภาพสามมิติที่เป็น Oblique นะครับ คุณสมบัติของภาพสามมิติแบบ Isometric ก็คือภาพที่ทำมุม 30 องศาทั้งสองด้านกับแนวระดับ ทำมุม 30 องศาเนี้ยทำมุม 30 องศาทั้งสองด้าน อันนี้ก็คือ Isometric จำได้นะทำมุม 30 องศาทั้งสองด้าน นะครับ อันดับแรกโจทย์จะให้ทำการถ้าเราต้องการแปลงจาก Isometric เป็น Isometric วิธีการไม่ว่าจะเป็นย่อหรือขยายนะครับ จากในตัวอย่างที่ 1 ก็ วิธีการนะครับในการเราแปลง ในที่นี้เป็นสเกล1ต่อ1สเกล1ต่อ1นะ ในที่นี้สเกล1ต่อ1นะครับ1ต่อ1ถ้าเราเขียนบอกว่าจงแปลง isometric เป็น isometric สเกล1ต่อ1ก็คือ1ต่อ1ปกติ ขนาดเท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิมหมด ในที่นี้ที่อาจารย์เขียนกับกว้างยาวลึก กว้าง ยาว กว้างสูงลึกละกัน ความจริงคือกว้างยาวลึกก็แหละ แต่ในที่นี้อาจารย์เขียนเป็นกว้าง ยาวนี่คือสูงก็แหละ แล้วก็ลึก นะครับ ก็คือความกว้างในกอไก่กว้าง เอ้ยไม่สิอย่าพึ่งนะงงละเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ กว้างยาวลึกก็ถูกแล้วแหละ1ต่อ1ต่อ1แปลว่าแกน x แกน y แกน z ถ้ากรณี1ต่อ1เนี่ยแกน x y แล้วก็ z นะครับ x y z นะครับ แล้วก็ การทำ เนี่ยอันนี้ทำมุม 30 องศาทั้งสองด้าน นะครับ ถ้าเป็นสเกลโจทย์กำหนดสเกล1ต่อ1เราก็ copy มาเลยครับ x y z ทุกด้านกว้างยาวลึกคือขนาดเท่าเดิม โจทย์กำหนดให้จงแปลง isometric จงเขียน isometric ด้วยสเกล1ต่อ2 1ต่อ2นี่คือเป็นลักษณะของการย่อ ย่อแปลว่าอะไรครับ แปลว่า กว้างยาวลึกเนี่ยจะต้องโดนหาร2ทุกด้าน นะครับ อย่าลืมโดนหาร2ทุกด้าน หาร2ทุกด้านเลยนะครับ กว้างยาวลึกหาร2นะครับ ก็คืออันนี้โดนหาร2ทุกด้าน ในรูปนะหาร2ให้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสเกล2ต่อ1 2ต่อ1ก็คือคูณ2ตลอด2ต่อ1ก็คือคูณ2ตลอดนะครับ ทุกด้านเลย คูณ2จากตัวนี้นะ ตัวที่เป็นสเกล1ต่อ1หรือว่าจากโจทย์นั่นเองครับ จากโจทย์1ต่อ2ก็คือหาร2ตลอด ถ้า2ต่อ1คือคูณ2ตลอด ถ้าโจทย์กำหนดเป็น1ต่อ9ก็หาร9ตลอด ถ้าเป็น9ต่อ1ก็คูณ9ตลอดนะครับ อันนี้ง่ายกรณีที่เป็น isometric ก็คือตรงตัวกว้างสูงลึกนะครับ ถ้าเป็น isometric ที่แปลงเป็น oblique คุณสมบัติ oblique ก็คือจะมี1ด้านขนานกับพื้นใช่ไหมครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะทำมุม 45 องศา ทำมุม 45 องศานะเราดูว่า isometric แปลงไปเป็น oblique อันดับแรกส่วนใหญ่จะผิดกันก็คือลืมหาร 2 ให้เราเลือกภาพด้านหน้าเป็นภาพที่มีรายละเอียดมากที่สุดนะครับ ในนี้อาจารย์ให้ภาพด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพที่มีรายละเอียดมากที่สุดใช่ไหมด้านอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น 45 องศาสำคัญคือจะหาร 2 เฉพาะด้านลึกเท่านั้น ด้านลึกหารด้านลึกที่ 45 องศาได้ 45 องศาหาร 2 ตลอด เฉพาะด้านลึก ด้านอื่นไม่ต้องหารตรงตัวเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นสเกล1ต่อ1นะ สเกล1ต่อ1ถ้าโจทย์กำหนดให้แปลง isometric เป็น oblique มาตราส่วน1ต่อ2อันดับแรกที่เราทำได้ให้เราแปลง isometric เป็น oblique 1ต่อ1ก่อน หลังจากนั้นโจทย์ต้องการ oblique ที่เป็น1ต่อ2เราค่อยแปลง oblique 1ต่อ1ไปเป็น oblique 1ต่อ2 1ต่อ2คือเราจะหาร2ของ oblique ทุกด้านใน1ต่อ1ให้เรียบร้อย จะง่ายกว่า แต่ถ้าใครที่ทำเร็วเราจะข้ามขั้นตอนนี้แล้วมา move จากก้อนนี้มาเป็นอันนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่คล่องเราก็แปลงเป็น oblique เป็น isometric 1ต่อ1แปลงเป็น oblique 1ต่อ1ให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นโจทย์กำหนดให้เป็น1ต่อ2หรือ2ต่อ1แล้วก็ oblique 1ต่อ1อ่ะมาคูณหรือมาหารตลอด ก็จบแล้ว ถ้ามันเป็น oblique อยู่แล้วครับ เราสามารถคูณหรือหารได้ทั้งกว้างสูงลึกหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะผิดกันในเรื่องของการแปลง isometric เป็น oblique นะครับ เราก็ไปดูส่วนใหญ่จะผิดในตรงลืมหาร 2 ของด้านลึก ง่ายสุดที่อาจารย์แนะนำคือให้โจทย์ต้องการ oblique แปลว่าเราแปลง isometric เป็น oblique 1ต่อ1ก่อน โจทย์ต้องการ2ต่อ1เราแปลงเป็น oblique 1ต่อ1หลังจากนั้นค่อยคูณ 2 ทั้งหมด มันก็จะเป็น oblique 2ต่อ1ตัวมันเองก็คูณได้หมดจะขึ้นหรือลงก็แล้วแต่ถ้าเราแปลงเป็น1ต่อ1ของสิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าของ isometric แปลงเป็น oblique ง่ายไหมมีข้อสงสัยนะไหมไม่มีนะ พวกนี้ออกสอบเสมอ อีกอันหนึ่งถ้า อีกทางหนึ่งโจทย์ให้เป็น oblique แปลงเป็น isometric วิธีการทำนะครับ ถ้าโจทย์เป็น oblique แปลงเป็น oblique เหมือนเดิม แปลว่าถ้าเป็น1ต่อ1เหมือนเดิม copy เลยครับ ทุกอย่างเหมือนกัน ก็คือโคลนนิ่งมาเลยนะ แต่ถ้าโจทย์บอกว่า oblique แปลงเป็น oblique 1ต่อ2 1ต่อ2ก็คือย่อ ดังนั้นเราหาร2ทุกด้าน นะครับ หาร2ทุกด้านเลยนะครับ มันก็จะคือ
เ
กว้างสูงลึกก็หาร2ให้หมด
ออมีซอส
ก็จะจบ ถ้าเราเป็น oblique 1ต่อ1แล้วก็คือจะหารทั้งหมดหรือคูณทั้งหมด ถ้าคูณทั้งหมดก็ต่อเมื่อเป็น2ต่อ1อันนี้1 1ต่อ2 2ต่อ1เราก็
แม่งจะแย่
คูณ2ตลอด เพราะนี้เป็น oblique 1ต่อ1ใช่ปะเราแค่คูณ2ตลอดก็จบละ มันก็จะได้ก้อนรูปนี้ ก็เบิ้ลเข้าอีกเท่าตัว นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ oblique แปลงเป็น isometric แต่ถ้า oblique แปลงเป็น อันนี้ oblique แปลงเป็น oblique สิ แต่ถ้า oblique แปลงเป็น isometric โจทย์ให้เป็น oblique มาขนาด1ต่อ1ต้องการแปลงเป็น isometric ขนาด2ต่อ1 step แรกที่เราทำเราควรจะแปลง oblique ไปเป็น isometric 1ต่อ1ให้ได้ก่อน วิธีการเราอย่าลืมว่า default เดิมของ oblique ตรงนี้ครับ มันโดนหาร2อยู่จำได้ถูกต้องปะมันโดนลดลงครึ่งหนึ่งดังนั้นการแปลงกลับไปเป็น isometric นี่คือการแปลงกลับไปเป็นรูปต้นฉบับของมัน รูปต้นฉบับของมันที่ไม่มีการลดขนาดเลยเนี่ยอยู่ที่ isometric นะครับ ดังนั้นเราจะแปลง oblique ไปเป็น isometric อย่าลืมคูณ2เฉพาะด้านลึกเท่านั้น ด้านนี้อย่าลืมคูณ2ของตัวนี้นะต้องคูณ2แล้ว คูณ2เช่นยกตัวอย่างลึก4คูณ2นี่ก็เป็น8ละ8เซน นะครับ ดังนั้นตรงนี้ให้เราแปลงเป็น isometric 1ต่อ1ก่อน ก็คือคูณ2เฉพาะด้านลึก หลังจากนั้นโจทย์ต้องการเป็น isometric 1ต่อ2หรือ2ต่อ1ก็ง่ายแล้ว นะครับ เราแค่2หารตลอด หรือถ้าเป็น2ต่อ1ก็คือ2คูณตลอดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ เทคนิคนะครับในการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบนะครับ เป็น Pictorial Drawing นะครับ คือวิธีการแปลงอันนี้ออกสอบทุกปีอยู่แล้วนะครับ ไปฝึกวิธีการทำแปลง ISO เป็น ISO ISO เป็น Oblique Oblique เป็น Oblique Oblique เป็น ISO สเกล1ต่อ1 2ต่อ1หรือ1ต่อ1หรือ1ต่อ2อะไรเงี้ยเต็มหมดนะตัวเลขก็มากกว่า2ก็มี คูณตลอดหารตลอดหรือว่าคูณหรือว่าหารเฉพาะด้านครึ่งด้านลึก หรือว่าคูณ2กลับมาให้เป็น isometric ด้านลึกปกติ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำอยู่แล้ว เรื่องของ Pictorial Drawing ก็คือการเขียนภาพสามมิติ <laughs>
ลงมาได้ไง
นะครับ Pictorial Drawing การเขียนภาพสามมิติที่เราใช้กันนิยมใช้กันบ่อยๆนะครับ จะมีภาพสามมิติที่เป็น isometric กับภาพสามมิติที่เป็น oblique นะครับ คุณสมบัติของภาพสามมิติแบบ isometric ก็คือภาพที่ทำมุม 30 องศาทั้งสองด้านกับแนวระดับ ทำมุม 30 องศาเนี้ยทำมุม 30 องศาทั้งสองด้าน อันนี้ก็คือ isometric จำได้นะทำมุม 30 องศาทั้งสองด้าน นะครับ อันดับแรกโจทย์จะให้ทำการถ้าเราต้องการแปลงจาก isometric เป็น isometric วิธีการไม่ว่าจะเป็นย่อหรือขยายนะครับ จากในตัวอย่างที่ 1 ก็